สวัสดีครับทุกคนพบกับช่อง Mickeymix Time นะครับผม วันนี้นะครับผมก็จะมาทำคลิป Reaction เพลงวันสุดท้ายของพี่แอ๊ะชาติฉกาจ ไวกวี หรือพี่แอ๊ะ Truly นั่นเองครับทุกคน ก็วันนี้นะครับ บอกไว้ก่อนเลยว่าจะไม่มีการตัดคลิปใดๆทั้งสิ้น จะไม่มีการใส่ sound effect ไม่มีการใส่รูป ไม่มีการใส่ข้อความ ไม่มีการใส่อะไรทั้งสิ้น ก็จะตัดเนี่ย ผมพูดผิดอะไรก็พูดไปเรื่อยๆอ่ะ <laughs> ก็เพลงนี้นะครับ เป็นเพลงที่พี่แอ๊ะเนี่ยแต่งให้กับ FEDFE BOYBAND หรือยูทูบเบอร์ในยุคแรกๆของวงการ YouTube เลยนะครับ เป็นคนที่สร้างแรงบันดาลใจให้กับทุกคน โดยเฉพาะผม และสร้างเสียงหัวเราะให้กับทุกเพศทุกวัย เอาตรงนะ คือผมเนี่ยกลับมาดูกี่รอบกี่รอบ แม่งก็หัวเราะสุดๆไปเลยอะ <laughs> คือพี่แกนี่ทำคลิปได้แบบโคตรฮาโคตรมัน โคตรหาม โคตรสุดเลยครับทุกคน ก็เพลงนี้ครับก็เป็นเพลงที่เป็นเพลงอำลาของ FEDFE BOYBAND เนี่ยแหละ เออ ผมก็เลยอยากมาทำ reaction ดูว่ามันจะเป็นยังไง เพราะว่าผมมาดู teaser ของเพลงเนี่ยไปแล้ว ผมบอกได้เลยว่าโคตรโหด ก็ดูผลงานหลายๆผลงานอะแบบซิมบับเวอย่างเงี้ย เออ โอ้โห คือถ่ายด้วยกล้องฟิล์มอะที่เป็นกล้องฟิล์มใช้ฟิล์มหนังในการถ่ายอะเออ โคตรสุด อันนั้นน่ะ ก็ไม่ต้องเสียเวลากันมากมายนะครับ คลิปนี้เราไม่มีตัดอยู่แล้ว เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่า ไป มา เอาเลยนะ Let's go start เอาวะโลโก้ทูรี่โอเคชาติฉกาจ and friends อ๋อเฟเฟ่บอยแบนด์โอ้หุ้ย อันเนี้ยน่าจะเป็นแบบกล้องกล้องฟิล์มที่ถ่ายด้วยฟิล์มหนังอะ
วันแรกที่เจอก็ไม่ค่อยชอบขี้หน้า แต่พออยู่ด้วยกันมามันก็โอเคนะคบกันไปคบกันมาเนี่ยเรื่องดีๆก็ไม่ค่อยทำกันหรอกแต่เรื่องระยำนี่ก็ทำกันบ่อยนะ
โอเค เนี่ยเสื้ออย่างเงี้ยโคตรเท่อะ
หัดดูดบุหรี่ครั้งแรกโดดเรียนนี่ไปกินเหล้า
ที่พี่แอทำอะ เฮ้ย
นั่นชักว่าวด้วยกันนี่โอ้โหเรื่องเหี้ยๆนี่กินท่อมนี่มึงดูดกัญชาเคยเกือบจะติดยาทีนึงแต่มึงห้ามไว้โชคดีที่ยังมีมึงเป็นเพื่อนนี่ใครจะด่ามึงยังไงนี่กูไม่สนเลยนะกูบอกอย่างเดียวมึงแม่งเพื่อนกูไอ้สัตว์เลย
พี่ตาฟันเหลือง โอเค
โอ้ยสัตว์ยืนกันเป็นบอยแบนด์เลย
พี่เบียร์สด พี่ยัด จันก๊อฟจันก๊อฟ เฮ้ย โคตรได้บอกเลย
ตีหม้อชักว่าวเด้าลมจุกกระจุกจุกกระจิกกระจิกกระจุกกระจุกกระจิกไปแนนซี่ก็เลือกหญิงคนเดียวกันอะรับปริญญาก็ไม่มาก็เพราะว่ามึงสับรางไม่ทันงานบวชก็ไม่มาก็เพราะว่าเมาตั้งแต่แห่นาคแล้ว
พี่เอส สุวัชยาใส
งานแต่งก็ไม่มาเพราะว่าโจทย์มึงเยอะเหลือเกิน แต่งานศพเนี่ยเออเคยสัญญากันไว้ว่าต้องเจอกันแล้วต้องสัญญาอีกนะว่าอย่าร้องไห้ไอ้เหี้ยทำง่ายนะเกิดไม่ร้องไห้เนี่ย
โอ้โห โอ้โห พี่เจมส์ไฟเยอร์ โอ้โห เยเค เฮีย โอ้โห เฮียเป็น เอ็ม วี ที่แบบโคตรสุดอะ โอ้ เยเค เย้ เฮ้ย
จากกันไกล
เหี้ยโคตรเท่อะเนี่ย
ห่างเพียงไหน จดจำไว้ เราคือเพื่อน กัน
กึบกึบ ไอ้เหี้ยโคตรปั่น เหี้ยโคตรหามอ่ะเนี่ย จันต้าตัวโดน ไอ้เหี้ยพี่แอร์ก็โดน ไอ้เหี้ยไอ้สัตว์โคตรปั่นอ่ะ ตัวโดนตัวโดน โคตรสุดไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยโคตรฮาเอาจริง เย้ เฮ้ยนี่ไงกีตาร์ที่เล่นใน เอ็ม วี ป่ะ ที่พี่แอ๊ะดีดอะ พี่แค่มีลายเซ็นทุกคนเลยอะ อ๋อ เชี่ย โคตรเท่ ว้าว ขอบคุณที่สร้างเสียงหัวเราะให้ตลอดเก้าปี เย็ดแค่ เออจริง โอ้ กูด บอกเลยว่า very good บอกเลยว่าไอ้เชี่ยแม่งโคตรดีอ่ะโอ้โห เป็นคลิปที่แบบดีมากอ่ะคือตื่นเต้นจนพูดไม่ออกอ่ะคือ จน วันสุดท้าย ของการมารวมตัวกันก็ยังทำให้ มีเสียงหัวเราะได้ขนาดเนี้ยคือไอ้แค่มันหาจริงแล้วแม่งแบบปั่นแบบสุดๆอะและ เอ็ม วี โคตรแบบ โอ้โห โคตรได้พูดเลย เอาจริงอะไอ้เหี้ยคลิปนี้ติดเหลืองกูว่าไม่เสียดายนะเว้ยกู รู้สึก ไอ้เหี้ย ได้ดูผลงานที่แบบ ที่กูแบบกูชอบอะแค่นั้นแหละ เหี้ยโคตรเทพ ยอมใจนะฮะพี่แอร์โอ้โหแล้วก็พี่เฟเฟ่ทุกคนโคตรโคตรโคตรสุดอะ ก็ได้มาดู เอ็ม วี อันนี้ด้วยกันกับเพื่อนๆในช่องนะฮะ ก็ บอกเลยว่าโคตรดี กูด very good อ่ะ ก็ ไม่มีอะไรแล้วแหละประมาณนี้แหละ <laughs> ก็ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วกด Subscribe กับผมช่อง Mickeymix Time ด้วยนะครับผม ก็จะไม่มีการตัดใดทั้งสิ้นเลยนะฮะคลิปนี้ก็จะลงแบบสดๆแบบนี้ไปเลยนะฮะ ก็ ไว้เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย see you เอ้ยไม่ดิมันต้องมีการตัด เพราะว่า กูต้องเอาวิดีโอเข้ามาใส่ในคลิปกู เออมีแค่นั้นแหละก็คือเอาวิดีโอมาใส่ตึ๊ก แล้วก็จบ โอเค ตรง ตรงบุตรงตรงบุตรงคือภาษาจีนที่แปลว่าเข้าใจหรือไม่เข้าใจ <laughs> พูดที่อะไรครับเนี่ยก็จะสิบนาทีนะเอาให้มันครบสิบนาทีไปก็ ก็ประมาณนี้แหละ เออ เฮ้ยแต่ เอ็ม วี ดีมาก พูดพูดพูดไปซ้ำๆอ่ะ เนี่ย เป็นคลิปที่กูไม่ต้องตัดเลย ก็ชิวๆเนี่ย เอ้ย แต่ไอ้เหี้ยผมชอบฉากที่ถอดเสื้อผ้าหมดอะอันนั้นอะแม่งโคตรโคตรลอกอะโคตรดีอะ ก็ขอบคุณทุกคนครับ ขอบคุณพี่แอะ ขอบคุณพี่ทูรี่ด้วยที่ แล้วก็ขอบคุณพี่เฟเฟ่ ขอบคุณที่ผลิตผลงานออกมาด้วย โอเค ขอบคุณครับ บ๊ายบาย see you.